สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living ครับ Guru Talk คุยทุกเรื่องเกี่ยวกับหุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับ ใน EP นี้เรามาอยู่กันที่บริษัท เอเวอร์แลนด์ จำกัดมหาชนนะครับ หรือที่มีตัวย่อว่า EVER Ever นั่นเองครับ บริษัท เอเวอร์แลนด์ นะครับ อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์และการก่อสร้างนะครับ อยู่ในหมวดหมู่ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือ Developer นั่นเองครับ วันที่เริ่มต้นซื้อขายหุ้นครั้งแรกนะครับ คือวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2537 นะครับ โดยมีทุนจดทะเบียนทั้งสิ้นนะครับ 4,855 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ มาเริ่มกันตั้งแต่พันธกิจนโยบายรวมถึงภาพรวมของการประกอบธุรกิจของบริษัทเอเวอร์แลนด์กันก่อนเลยครับ เป้าหมายในการดำเนินธุรกิจของบริษัทเอเวอร์แลนด์นะครับ บริษัทมีเป้าหมายที่จะมุ่งเน้นคุณภาพชีวิตและความสุขอย่างยั่งยืนของลูกบ้านเป็นสำคัญนะครับ โดยบริษัทนะครับมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโครงการที่พักอาศัยประเภทบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ อาคารชุดพักอาศัยที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ โดยเน้นทำเลที่ตั้งเป็นสำคัญนะ โดยที่ตั้งจะต้องอยู่ใจกลางเมือง ใกล้ห้างสรรพสินค้า โรงเรียน สถานที่ราชการสะดวกในการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า ตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าได้ครับ มาพูดกันถึงภาพรวมในการดำเนินงานธุรกิจของบริษัทเอเวอร์แลนด์กันบ้างนะครับ ภาพรวมการดำเนินงานของกลุ่มบริษัทที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาเป็นหลักนะครับ และขยายการดำเนินงานไปยังธุรกิจในกลุ่มโรงพยาบาลด้วย เพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจในการดำเนินงานผ่านบริษัทและบริษัทย่อย ซึ่งแบ่งการดำเนินงานเป็น 2 สายธุรกิจหลักๆ ดังนี้เลยนะ ข้อแรกคือธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับ ซึ่งจะแบ่งแยกย่อยเป็นธุรกิจจัดสรรที่ดินและสร้างบ้านเพื่อขาย ธุรกิจอาคารชุดเพื่อขาย ธุรกิจรับบริหารโครงการนะครับ แบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ ดังนี้เลย ส่วนลักษณะธุรกิจที่2นะครับ คือลักษณะธุรกิจโรงพยาบาลนะครับ ดำเนินการบริหารงานโดยบริษัท My Hospital จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้นร้อยละ 100% นะครับ ประกอบกิจการลงทุนและมีการลงทุนในธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน สำหรับธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งโครงการบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และอาคารพาณิชย์นะครับ ในส่วนของโครงการบ้านเดี่ยวนะครับ ก็เช่นโครงการ My Home Silver Lake โครงการ My Home เชียงใหม่ โครงการ My Home Avenue นะฮะ โครงการ Ever City สุขสวัสดิ์พุทธบูชานะครับ โครงการ Ever Place สุขสวัสดิ์พุทธบูชา โครงการ Ever City รามอินทราเป็นต้นนะครับ ในส่วนของโครงการคอนโดมิเนียมนะครับ ได้แก่โครงการ My Villa นะครับ โครงการ The Royal Beach นะครับ โครงการ My Resort บางกอกนะฮะ พอหอมปากหอมคอกันไปแล้วนะครับ กับบริษัท เอเวอร์แลนด์ จำกัดมหาชนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริษัทนี้ หรือคนที่กำลังสนใจบริษัทนี้อยู่นะครับ สำหรับ EP ถัดไปนะครับ เราจะเอาหุ้นอสังหาตัวไหนมาคุยกันต้องรอติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามกันจนมาถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่ ผมจะนำสาระความรู้คอนเทนต์เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยมาแนะนำเพื่อเป็นตัวเลือกให้ทุกๆท่านได้ดูประกอบการตัดสินใจก่อนการซื้อบ้านทุกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ